โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เราจะมา cast Minecraft ครับ บนเกาะลอยฟ้ามา โอเคอะไรวะ เฮ้ย มองไม่เห็นแล้ววะ What the fuck เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่เราไม่มีซอมบี้รู้ไหมทำไมถึงไม่มีซอมบี้เพราะว่า เอาง่ายๆอาหารไม่มี ถ้ามีก็มีแค่นั้นแหละ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะ drop ไหมไหม คงไม่ drop ไม่มั้ง ไม่ drop ใช่ไหม แดดีแดดีแดดีแดแม่งไม่ drop ใช่ไหมเนี่ยไอ้สวย ก็ได้ cast ไปแล้วนะ ผมตาย cast ในแอป ไอแอปเนี่ยแหละที่อัดแต่อัดสดเลยตายครับ ก็ต้องมาเซ็งกับพวกนี้กันต่อนะครับโอ้โห โอ้โห ก็ได้ดีแดงกับมันต่อ โอ้ย What the fuck อือหืออือหืออือหือ ต้องพูดว่า what the fuck เลยนะครับ อือหือ สัตว์เลี้ยงเราครับ ก็ท่องเซ็งกับมันครับ เกมอื่นก็เอาลงคลิปยิงปืนกับเอาลงคลิปอันนั้น เอาลงคลิปอะไรวะยิงปืนกับไอเกมกวนประสาทอะนั่นแหละ เอาลงเล่นๆเฉยๆ เอาลงให้ท่านผู้ชมได้ รู้ จึ๊บ ขุดสักยี่สิบพอ ก็ไม่ต้องไปสนใจข้างบนมันนะ เพราะว่ามันเป็นแอปของมันอยู่แล้ว แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าใคร stream มั่ง เออ ได้ยินเสียงพัดลมไหม ถ้าได้ยินก็บอกได้ บอกใต้คอมเมนต์ โอเค สิบหกแล้ว สิบหกแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด อ๋อ สอง อ๋อ โอเค สองต้นแล้วครับ ได้อยู่นาน กันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอเค ก็รู้สึกว่าผมไปแก้ไขโทรศัพท์มานะ โทรศัพท์แม่ง กรอบเป็นสีเขียวหมด บอกง่ายๆครับ ว่า เป็นสีเขียวหมด ไปมึงมึงโอเค โอ้น้องมาครับ น้องมาแล้ว คุณดิว คุณดิวได้ตกกลางน้ำแน่นอน
ไม่ตก
นี่ไง นะครับ คุณดิวมาแล้วครับ คุณดิว อย่าตีนะผมนะ เพราะว่า เซิร์ฟนี้มันแบบโหดร้ายสุดๆ ก็เราต้องเป็นมิตรกันนะครับ อย่าไปตีกัน เซิร์ฟนี้ตกง่ายครับ คุณดิวมีงานอะไรให้ทำ
อะไร
โอ้โห ลืมกด shift เอาแล้วไงเรา ถ้าไม่กดก็มีตายครับ
เนี่ยไม่ได้กดชิปเดินได้สบาย
โอเค มีงานให้ทำอยู่ไหน
กดซ้ายอยู่
จะขุดมันทำไม เอาไว้นั่นแหละ part นี้ยาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้อเล่นครับ อือหือ อือหือ อือหือ
ต้องกดชิปก็วิ่งได้
อือหือ
อือหือเกือบตายอ้าว
อือหือ อะไรวะ ตายแล้วเหรอ เฮ้ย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  ออกไป
ออกไม่ได้
ขุดหินก็ได้นะ เอาไป เอาไป เอานี่ไป ขุดหิน ไปขุดหิน
เหม็นได้เลย
เอาไปรับตังกลางนู้นข้างหลังอ่ะ โอเค
เหม็นได้เลย ในกล่องก็ได้
อย่ากวนตีนได้ไหม อย่ากวนตีนได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาในกล่องก็ได้ไม่มี เอาทำที่ขุดหินก็ได้ เอามาให้หน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เจ็บ
เดี๋ยวขุดเอง
เอาที่ขุดไม้ไว้นั่นแหละไม่ต้องหรอก
ในกล่องในกล่อง เอามาในกล่อง กดในกล่องเลย
โอเคเดี๋ยวขออภัยกันด้วยนะ รู้สึกว่า
เอาที่ขุดไม้มาดิ
เอาไป เดี๋ยวผมจะไม่ใช้เสียงนิดนึง โอเคครับตอนนี้ไอ้คุณดิวกระโดดกระโดดกระโดดนั่นแหละครับคุณดิว แล้วมึงจะมาทำไมวะเอ้ยอย่าขุดดีตรงเนี้ย
ออกดิ อ๋อ อ๋อ
ขุดทำไมดิเล่นไม่เป็น ขุดแต่ตรงนี้อย่างเดียวโอเคไหมเอ้า
มันตายแน่นอน
ดูดูมันเล่นดิดูมันเล่นดิ <laughs> คุณก็ อ่ะที่ปั๊มของเอาปั๊มของอ่ะ เฮ้ยปั๊มของเร็วๆ
ไม่ปั๊ม ไม่ปั๊ม
โอ้โห ดูมันเล่นแต่ละครั้ง เร็วๆอ่ะ
ปั๊มนะ
อ่ะปั๊ม โอ้ย
ได้แล้ว
หนึ่งสองสามได้ได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ได้
ยังไม่ได้เลย หนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ได้
โอ้เอามา หนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ได้
โอ้โหยังไม่ได้เลยหนึ่งสองสามได้ไหม
ได้
โอเคก็ได้ครับช่างหัวแม่งครับ
ได้บอก
ได้เลย
เดี๋ยวขุดเอง
แป๊บขอขุด โอเค สามารถดื่มแล้วสามารถสดใส ก็อย่าไปสนใจผมนะครับผมมัน
ร้องเพลงมั่ว
เฮี ยเฮียเฮีย โอเคครับตอนนี้ ก็จะสร้าง ฮะ ไม่ได้ฟ้าตัวเร็วจังเลย โอเคเราก็ต้องทำแบบนี้กันนะครับ อืม โอเคโอเคโอเคมา โอเค ดิวต้นไม้เกิดแล้วครับคุณดิวต้นไม้เกิดแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ อี พี เท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำของเราไป ให้ดีที่สุด อืม
สิบหกอันแล้ว
อืมแล้วก็ต้องทำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรอมัน drop มา
ต่อดิ
มาขอขุด ขอขุด ไปขยายตรงนั้นครับคุณดิว หรือว่าจะสร้างบ้านตรงนั้นก็ได้ โอเคครับ อ่าก็ต้องขุดไปสักยี่สิบบล็อกนะ เอสอ่าก่อลอยฟ้า มหาสนุก สนุกตรงไหนวะ ก็ ก็มันก็ drop ไปแล้วนะ แล้วก็มันๆนะครับ ก็ต้องอยู่ยาว ใช่ไหมครับคุณดิว ก็อยู่ part ยาวกันเลย มัน drop มาเร็วมากเลย ก็เราก็เราก็ไม่ได้ชวนคนอื่นมาเล่นครับ เล่นกับน้องครับ อืม เออ what the fuck เราเราด่าเราด่าตัวเองครับ เราไม่ได้ด่าคนอื่น ก็ประมาณผมอะชื่อสตีฟ ชื่อสเอ้ย เล่นอะไรมึงวะเนี่ย
งง
เล่นมั่วตลอดเลยอะ คุณดิวนี่ของเขาดูไมค์คราฟนะ แต่ว่ามันดูโคตรโง่อะ เฮ้ยมึง โอ้ย มึงออกไป เออ ออกไป ไอ้ดิวออกไป เออ มึงขุด เออ ตอนนี้มึงสบายใจเลยนะ โอ้คนดิวแม่งกวนประสาทมากเลย มันเข้ามาในเซิร์ฟนี้ กวนประสาท มันกวนประสาทครับ มันกวนประสาท คนนี้เอาบล็อกมาดิ เอาบล็อกหินมา
ไม่มี ขุดแล้วลงลาวาหมดเลย
โอ้ขี้โม้ย
มันไม่เข้าตัวมันลงลาวาหมดเลยอาว่าไป
<laughs> โยนกลับหลังได้ด้วยเหรอ โอ้เฟี้ยวมากเลย
อยู่ไหน
โคตรจะโยนกลับหลังอะ
ไปเรื่อยพนักงานขุด
แล้วคุณดิวก็เป็นพนักงานขุดของบริษัทไม่จำกัด
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำเอ้ย
ย่อ ตายซะ
ไอ้เหี้ยดิว โอ้ขออภัยคำหยาบด้วยนะมันแบบ มันเซ็งอ่ะ
ขุดใหม่ได้
เอามาเลยที่ปั๊มอ่ะ โอ้โหเซ็งว่ะ เอ้ยเอามาเลย pickaxe อะเอามา
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่รู้
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> วันนี้ pickaxe อยู่ในนี้โอเคเอ้ยเดี๋ยวไล่ออกจากเสือมาเลยหนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ได้
ว่าได้ไหม ไอ้ดิวแม่งชอบมากวนนะครับ มันชอบมากวนนะครับเอา จะทำยังไงดีอะ ในเซิร์ฟของมันก็มากวนผมอะ มัน มัน มันหอมันเหี้ย ถ้าเราตักน้ำบอกแล้วเราก็มาทำไหมล่ะแล้วมันจะเป็นยังไงไหม เฮ้ย
มันก็ขุดไม่ได้ดิ
เอาน้ำกูหาย น้ำกูหาย น้ำกูหายแล้วไง
เสกเหล็กมาหน่อย
คุณดิวแป๊บนึงนะคุณดิว
เสกเหล็กมาให้หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพึ่ง แป๊บนึงนะคุณดิว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck what the fuck
จะขุดหินแล้วนะ
เฮ้ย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 
ดาวา
เราจะผิดพลาดกัน กันเกินไปแล้ว
เร็ว
แป๊บนึงอ่ะเรามาปั๊มน้ำกันก่อนนะคุณดิวหนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหมโอ้ยเอามาเลยไม่ไม่ได้
ได้
โอ้ยเอามา โอ้มึงเล่น มึงเล่น
วันนี้
เข้าใจเรื่องไหมเนี่ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามได้ไหมหมายถึงว่ามึงอะตักน้ำมาตักน้ำแล้วมึงก็ปั๊มน้ำมึงอย่างโง่ดิ
ไม่ได้
มาโอเคหนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ได้
โอเคมึงได้มึงก็จบไป
นี่เขาแค่นี้
เออมึงก็ลาดกูลาดเนี่ยจบไหม ผมว่าเป็นการผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงครับโอ้ ไอดิว ดูมึงเล่นดิ
นี่น้ำ infinity เนี่ย
ดูมันเล่นดิครับ
โอ้ยน้ำ infinity ทำไม่ได้ด้วย
เอ้ยถ้าถ้าเกิดเสียมีก็หมดเลยนะเว้ย
เอามาแล้วพูดเอง
เออดีไม่เสีย ไอดิวแม่งชอบเล่นแบบกวนนะ จะทนไม่ไหวกับแม่งโอ้ย
ลองขยับดิ
ใครขุดวะอ๋อผมเอง เอ้ยดิวมึงอย่าเล่นแบบนี้ดิ โอ้โห ไม่ครับหัวจวย
ต้องจบชีวิตไปกับเรา
ถ้าใครถ้าใครได้เล่นเซิร์ฟผมหรือเข้ามา แล้วไอเนี้ยมันจะปวดตลอดเลย เช่นตัดไม้ของไม่ให้ตัด เช่นจะทำพืชมันของมันก็อยากจะขุดอะ อ่าได้ไงเวรกรรม <laughs> เวรกรรม โอเค เอ้ยดิวเอาเอาหินมาดิ
ไม่ให้ อ้าว ขุดไม่ได้แล้ว
มึงติดอาเตียงมึงดิ
ขุดอยู่ไง กำลังขุดอยู่เลย
แล้วมึงนะผมขอใช้โหมดนะ แป๊บผมขอใช้โหมดก่อนแม่งก็ อันนี้นะผมจะหาว่าผมโกงนะไม่แบบ ทนไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมจะปิดเซิร์ฟ หรือเปล่า เฮียดิวไม่กวนตีนะครับต้องเรียกแบบนี้นะครับว่าไอ ดิวครับอืม ก็
หาเรื่องเหรอ
หาอะไรหาอะไรมา โอ้ย ไอเดล ออกไป โอ้โหกูว่าแล้วทำไม กูว่าแล้วทำไมไม่ได้แป๊บนึงครับ
จึ๊บจึ๊บไม่ให้วางไม่ให้วาง
เชี่ยลืมหมดไปดิ เฮ้ย จบ แป๊บนึง เออมึงขุดเลยเดียวกูกูไม่แคร์ ขออภัยในคำหยาบครับเพราะว่า ตอนนี้ หัวร้อน หัวร้อนครับตอนนี้หัวร้อนหัวร้อนมากๆครับเพราะไอเดียวครับ มันชอบกวนเนี่ยมันชอบกวนประสาทผมว่าเออเออ เออเออ เออเออเออแบบมึงแบบแบบมึงแบบ นี่ไงครับดูมันเล่นดี แม่งมึงมาปั๊มเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
โซนนี้จะไล่จริงๆอะนะ จะไล่จริงๆอะนะ
ปั๊มได้เหรอ
มาดิปั๊มที่ขุดอะ
มันมีที่กูตกไปหมดแล้ว
โอ้หินกูก็หมดแล้วอ่ะ
มา <laughs> มา
หนึ่งสองสาม
ตี ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
ได้
โอ้ยเอามาไม่ได้
ปะไม่ได้ หนึ่งสองสาม
โอ้โหสองสามได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่งสองสามได้ไหม
ได้
โอเคกูก็ได้จับ แป๊บนึงนะ
หาหินไง
โอ้โห ไม้ก็หมดไอดิวไม้นั้นมันไม่มีอีกแล้วนะ
เร็วเร็ว เสกเอาดิ
เสกเหี้ยอะไรกูเสกไปครั้งสุดท้ายเนี่ย มึงเข้าเซิร์ฟกูเซิร์ฟแรกอะเนี่ย โอ้โหต้องใช้คำหยาบเลยนะเนี่ย
อ่ะ เอาที่ขุดไป
มากวน อ๋ออีกแล้ว
ไว้ อย่าตายนะ
อีกแล้ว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 ครับ
ตกเลยนะ
เซิร์ฟนี้ครับเป็น
ดูนะคนเซียน
อันนี้คือรายการตลก
คนเซียนดูไว้เนี่ยคนเซียนคนเซียนวิ่ง
เออวิ่ง
ดูไว้ที่คนเซียนวิ่ง
วิ่งตกตก
กลับมาฟาดนะ
อย่าฟาดกู
โจ
เฮ้ย โอ้ย
หัวร้อนเลย จะลงไปหา จะลงไปหา
ลงทำไม pickaxe มึงอะ
ไม่มี
กูก็ไม่เม โธ่ดูดูมันเล่นด
ไม่แต่ให้รอโต
ี
ปลูกไว้แล้วก็นะ
เล่นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้กัน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ ไอ้ติ้ว